สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวสองดวงที่โคจรมากุมกัน หรือมาอยู่ร่วมในราศีเดียวกัน คือราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2566 นี้ ซึ่งก็คือดาวศุกร์ที่เดินถอยหลังมาจากราศีสิงห์กลับมาอยู่ในราศีกรกฎ และดาวเกตที่เดินมาจากราศีสิงห์ไปสถิตในราศีกรกฎ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะมีปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันครับ และก่อนจะกล่าวถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับชาว 12 ราศีนั้น ทางโบราณจารย์จะพูดถึงในแง่มุมของสิ่งที่ไม่อาจสัมผัสได้ หรือไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆ หรือออกแนวลี้ลับ ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าคงจะมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาบ้าง ส่วนท่านที่ไม่เชื่อถือหรือมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ก็ฟังเอาสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจความหมายของดาวศุกร์และดาวเกตเพื่อเป็นการปูทางกันก่อนนะครับว่า ดาวทั้งสองดวงนี้มีคุณสมบัติอย่างไร เริ่มกันที่ดาวศุกร์หมายเลข 6 จะมีความหมายในเรื่องของกิเลส ความอยาก ความโลภ ความหลง ในด้านความรัก ทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับธนาคาร สถานีทีวีโทรทัศน์ โรงแรม โรงภาพยนตร์ ห้องคลอดทารก โรงพยาบาล โรงละคร โรงเรียนนาฏศิลป์ คลับบาร์ สโมสร ถ้าเป็นบุคคลก็จะเป็น กวี ศิลปิน นักดนตรี นาฏศิลป์ สูตินารีแพทย์ ศัลยแพทย์ ถ้าเป็นสัตว์ก็พวกสัตว์ที่มีขนปุกปุยน่ารัก ก็จะมีนกปลาสวยงาม ส่วนดาวเกตหมายเลข 9 จะหมายถึงเรื่องพิสดารพันลึก มหัศจรรย์ วิตฐาน ลึกลับ ถ้าเป็นคนก็เป็นหมอดู คนทรง นักจาริกแสวงบุญ นักเดินทางเผชิญโชค คนแก่ คนมีครรภ์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กระแสจิตหรือวิญญาณธาตุ ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ประเภทสัตว์เลื้อยคลาน เช่น งู จิ้งจก ตุ๊กแก พญานาค มังกร หรือสัตว์แปลกๆในตำนาน เมื่อเราได้รู้ความหมายของดาวทั้งสองดวงนี้แล้ว เราก็จะนำเอาความหมายทั้งหมดนี้มาตีความว่าในเรือนราศีทั้ง 12 ราศีนั้น ดาวศุกร์และดาวเกตที่ไปสถิตร่วมเรือนในราศีเดียวกัน คือราศีกรกฎ นั้นจะส่งผลตามความหมายเรือนภพทั้ง 12 เรือนภพนั้นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้ครับ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่า ก่อนที่ท่านจะรับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู เมื่อดาวศุกร์และดาวเกตมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำและเป็นภพมรณะหมายถึงสิ่งเก่าของเก่าการพลัดพรากจากลาและดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนในราศีพฤษภเป็นภพอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขันอีกทั้งดาวศุกร์ยังเป็นเรือนในราศีตุลซึ่งเป็นภพลาภะหมายถึงรายได้ผลประโยชน์โชคลาภลาภลอยอีกเรือนหนึ่งด้วยเมื่อเราได้ทราบความหมายของดาวศุกร์ทั้งภพลาภะคือรายได้ผลประโยชน์โชคลาภลาภลอยและภพอริคืออุปสรรคปัญหาคู่ศัตรูคู่แข่งขัน ซึ่งดาวศุกร์ได้เดินถอยหลังมาร่วมเรือนกับดาวเกตในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพมรณะคือของเก่าสิ่งเก่าความพลัดพรากจากลาเราก็จะมาวิเคราะห์ความหมายทั้งหมดนี้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในระหว่างวันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้ซึ่งก็คือจะต้องมีการสูญเสียสิ่งของของมีค่าอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีอยู่แล้วหรือเป็นของเก่าเก็บเมื่อสูญเสียไปแล้วก็จะได้สิ่งใหม่มาทดแทนชดเชยเข้าทำนองที่ว่าเสียไปได้มาส่วนบางท่านอาจจะได้ของใหม่สิ่งใหม่มาบ้างแล้วต่อจากนั้นก็จะเสียของเก่าสิ่งเก่านั้นไปเข้าทำนองได้มาเสียไปประมาณนี้ถ้าจะมองในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับก็จะหมายถึงบางท่านจะได้รับผลกรรมที่เคยทำมาแต่ปางหนหลังเมื่อท่านได้ชดเชยชดใช้ผลกรรมในช่วงนี้ไปแล้วท่านก็จะรับผลดีตามมาในภายหน้าส่วนบางท่านเมื่อได้รับผลดีมากๆในช่วงแรกๆแล้วก็จะได้รับผลเสียในช่วงหลังๆซึ่งเหตุการณ์ทั้งสองอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับท่านที่มีถิ่นที่อาศัยที่อยู่ใกล้เคียงหรือละแวกที่เป็นแหล่งน้ำเช่นแม่น้ำลำคลองหนองบึงทะเลประมาณนี้ข้อความที่กล่าวมานี้อาจจะเกิดขึ้นกับเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะครับขอย้ำว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเท่านั้นครับ ไม่ได้หมายเหมารวมกับชาวราศีธนูทุกๆคนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ